รีวิว lukia ในเกม animeadventures ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยสำหรับของที่เอาไว้ evo lukia ก็จะสามารถหาได้จากประตูและ quest ในอัปเดตที่ ยี่สิบ เลยนะครับสำหรับตัวละคร lukia ก็จะเป็นตัวสายเวทและกุหลาบนะครับผม โดยการวาง lukia จะใช้เงินทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย เยนครับ ในขั้นแรกนะครับ lukia จะทำการตี เอ โอ อี แบบ Circle นะครับ และจะมีการเก็บ stat บันไคอยู่ข้างๆตัวนะครับ การอัปเกรดขั้นที่ สอง เมื่ออัปเกรด lukia จะมี skill กดเพิ่มเข้ามา และเมื่อกด skill lukia จะทำการเปิดบังไคเพื่อทำการ slow มอนและ freeze มอนที่อยู่ในระยะ และในการอัปเกรดขั้นที่ สาม การโจมตีของ lukia จะเปลี่ยนเป็นโคน เอ โอ อี เป็นการปล่อยพลังน้ำแข็งไปด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ เมื่ออัพถึงขั้นที่ หก lukia จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็น Full เอ โอ อี และจะสามารถตีแอร์ได้ โดย lukia นะครับจะสามารถอัพได้ทั้งหมด แปด ขั้น และจะใช้เงินในการอัพทั้งหมด เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย เยน ทุกคนคิดว่า lukia เป็นตัวที่ดีไหม ฝากคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นด้วยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ